ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกนะครับผม นั่งบรรยากาศชิลๆ นะครับ ก็เลยแต่งเพลงให้รุ่นพี่นะครับ นักรบชายแดนจักเพลงเบิ่งนะครับ ชื่อเพลงนี่ก็ชื่อเพลงว่าขอตายที่ชายแดนนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเบิ่งนะครับผม ทำนองก็สิเร็วๆ จักหน่อยนะครับ ถ้าใส่ดนตรีก็อาจสิพอฟัง หรืออาจสิตัดทอนหม่องใดหรือเพิ่มเติมหม่องใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผม เอาลองฟังเบิ่งครับ เพลงขอตายที่ชายแดนนะครับ สุราไม่เคยหลอกใคร ร่วมจิตร่วมใจกับน้ำแข็งโซดา เมื่อนักรบประสบปัญหา ขอรินเหล้าโซดา น้ำแข็งลูบลงชโลมใจ งานศึกไม่เคยย่อท้อ เพียงแค่พี่ขอน้องเป็นกำลังใจ สู้ศึกมามากเท่าไร ไม่เคยหวั่นใจ เพราะมีแรงใจเต็มเปี่ยม แต่นี้น้องไปเป็นอื่น วันวานหวานชื่น ไม่มีความหมาย แล้วนักรบจะเป็นเช่นไร ไม่มีจิตใจจะต่อสู้ภัยลี จดหมายด่วนส่งจากแนวหลัง เปิดอ่านกี่ครั้งหัวใจก็พังสลาย เนื้อความที่เขียนข้างใน มันพรากหัวใจของชาวนักรบชายแดน น้องเคยบอกก่อนพี่ขึ้นเขา ว่าใจสองเราจะไม่มีแปรเปลี่ยนผัน ผ่านไปไม่กี่คืนวัน เจ้าแปรเปลี่ยนผันไปรักกับชายคนอื่น จนกลืนคำสัญญา สิ้นแล้วเสื่อมแล้วศรัทธาที่ปรารถนาในความรักเรา แต่นี้ต่อนี้ไม่เอา เคล็ดหลาบปวดร้าวกับคำรักลวง พี่จะอยู่สู้ตายเอาดาบหน้า ยืนหลังชนฟ้าต่อสู้อริศัตรู ไม่มีแล้วขวัญใจที่เคยอยู่ เคยนอนเคียงคู่ เคยร่วมหลับฝัน ใจนี้แสนทรมาน ขอกู้วิญญาณทหารกล้ากลับคืน จะต่อสู้เฝ้าพื้นปัตตภี จนกลายเป็นผีเฝ้าพื้นแผ่นดินไทย เลือดเนื้อที่หล่อรวมใจ ตราตรึงเอาไว้เพื่อแผ่นดินไทยคงอยู่ คงอยู่สืบไป ลองฟังเบิ่งครับ